สวัสดีครับผมนะครับวันนี้นะครับ เบลมิวสิคซาวด์ นะครับผมก็มี power amp นะครับตัวนี้เป็น power amp ประกอบ นะครับก็พอดีนะครับอุปกรณ์มันเหลือนั่นแหละนะครับผมก็เลยมาจับจับจับนะครับประกอบนะครับตัวนี้เสียงดีนะครับผมเป็นวงจรเจ็ดสี่หนึ่งไฟสูงนะครับตัวนี้นะครับ ที อาร์ ข้างละสามคู่นะครับเอาไปขับสิบห้าข้างละสองนะครับจะเป็นเบสเป็นกลางก็แล้วแต่นะครับหรือสิบสองข้างละสองนะครับจะเป็นกลางเป็นเบสก็แล้วแต่นะครับผมโอเคนะครับขับได้แน่นอนนะครับแรงด้วยตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะบอกสเปคนะครับข้างในมีอะไรบ้างนะครับผมอ่ะ มีนะครับบอร์ดไดนะครับวงจรเจ็ดสี่หนึ่ง นะครับผม ค่าย แอล เอส นะครับ โอเคนะครับสองบอร์ดนะครับผมก็คือซ้ายขวานะครับสเตอร์นะครับชุด sink นะครับเป็นชุด sink เดี่ยวนะครับวางกลางนะครับผมแล้วก็จะมีชุด ที อาร์ นะครับ ที อาร์ นะครับข้างละนะครับ สามคู่นะครับรวมในตัวเครื่องทั้งหมดหกคู่นะครับหกคู่ก็สิบสองตัวนะครับประมาณนี้นะครับหม้อแปลงนะครับลูกใหญ่พอสมควรนะครับผมสี่สิบศูนย์สี่สิบนะครับสี่สิบศูนย์สี่สิบนะครับ capacitor นะครับหกสามโวลต์นะครับหมื่นไมโครสองลูกนะครับแล้วก็มีชุดป้องกันลำโพงนะครับโอเคนะครับตัวนี้เสียงดีนะครับบอกก่อนนะครับผมเสียงดีจริงๆนะครับจะเป็นเบสก็ได้เป็นกลางก็ดีนะครับขับไปเถอะนะครับผมสิบห้านิ้วข้างละสองนะครับจัดไปนะครับหรือจะเป็นสิบสองนิ้วข้างละสองนะครับจัดไปนะครับเล่นไม่เกินสี่โอห์ม นะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวลองมาลองฟังเสียงกันนะครับผม นะครับ ตัวนี้มีไฟวิ่งสวยงามนะครับผมมีไฟวิ่งสวยงาม นะครับอ่าไฟ on นะครับจะเป็นไฟสีแดงนะครับผมเป็นไฟสีแดงนะครับตรงหัวสวิตช์ก็เป็นไฟสีแดงนะครับ ใครอยากได้ไปใช้งานนะครับจัดไปนะครับตัวนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาลอง test เสียงกันนะครับรอเพลงแป๊บหนึ่ง อ่ะจะให้ดูชัดๆนะครับผม ป้องกันลำโพงนะครับมีให้นะครับ capacitor นะครับ สองลูกนะครับ หกสามโวลต์หมื่นไมโครนะครับค่าหมื่นไมโครนะครับผม เรามีพัดลมระบายความร้อนนะครับผม
อุ้มลูกน้อยคอยตา สืบถามหา แก้วตา ของพี่กลับจากนา เมียทางบ้านไม่มี เจ้าแอบหนี้ทิ้งลูกนี้ไปกับใคร โอ้
นะครับน้ำเสียงก็ประมาณนี้นะครับผม
พุ่มพวงดวง มณี
แรงนะครับ ผมบอกว่าแรงก็คือแรงนะครับ ถ้าไปฟังในบ้านในสะเทือนนะครับผมฝ้าสะเทือนแน่นอนบ้านใครมีฝ้านะครับ บ้านใครเป็นสังกะสีก็สังกะสีสะเทือนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เอาไปใช้งานกันนะครับ ตัวนี้ผมขอเปิดราคาอะไรกันนะครับ สองพันห้าร้อย บาทพร้อมจัดส่งให้นะครับ สองพันห้าร้อย บาทพร้อมจัดส่งให้แรงๆสเปคแรงๆนะครับ สนใจก็ทักกันมานะครับ พูดคุยกันนะครับ ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับ อย่างน้อยขอขอแค่ทักมาถามกันก็ยังดีนะครับผมโอเคนะครับ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณมาก ครับผม <laughs> นะครับ